ความเชื่อเดิมๆนะคะ ที่คุณคิดว่าเวลาออกมาไลฟ์หรือทำวิดีโอแล้วไม่มีคนดูแก้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราสร้างตัวตนนะคะ หรือเวลาที่เราต้องการที่จะให้ผู้คนเห็นเรา ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรือว่าการทำวิดีโอ คุณจะมีความรู้สึกเล็กๆ เสียงในหัว หรือความคิดของคุณเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะเตือนก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยคิดแบบนั้นว่าออกมาไลฟ์เหรอ ออกมาสร้างตัวตน แล้วใครจะมาดูฉันล่ะ ใครจะมาฟังฉันพูด ใครจะเข้าใจ เตือนจะบอกอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราสร้างตัวตน หรือทุกคนก็ตามเขาก็ต้องมีก้าวแรกด้วยกันทั้งนั้น เวลาที่คุณไลฟ์แล้วไม่มีคนดู นั่นแหละค่ะ คุณมาถูกทาง เพราะคุณได้ก้าวออกจาก comfort zone คุณได้ก้าวเริ่มต้นเริ่มแรกของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการแก้ก็คือการทำซ้ำเท่านั้นค่ะ เพราะการทำซ้ำมันจะลดความกลัวของคุณลงได้ และเพิ่มความมั่นใจให้คุณได้ค่ะ การทำซ้ำนะคะ มันจะทำให้เรารู้เทคนิคว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาดูเรา มีลูกตาเพิ่มขึ้น มีตัวเลขคนดูเพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ วิธีการก็คือว่าการพูดในสิ่งที่เรารู้และแบ่งปันออกไปนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจเพิ่มมากขึ้น และแก้ปัญหาการคิดว่าเราอ่ะเชื่อว่าเวลาออกมาไลฟ์แล้วไม่มีคนดูได้ เพราะอะไรคะ เพราะถ้าวันนี้คุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณต้องการให้คนมาดูคุณ คุณโฟกัสว่าฉันได้อะไร นั่นก็คือจะทำให้คุณขาดความมั่นใจและรู้สึกไม่มั่นใจ เกิดความเชื่อและสร้างความเชื่อในการที่เวลาไลฟ์แล้วไม่มีคนดูได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจงเปลี่ยนโฟกัส วันนี้ฉันเอาอะไรมาให้คน ฉันเอาความรู้ดีๆอะไร เอาสิ่งดีๆอะไรมาแบ่งปันผู้คนนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถย้ายความเชื่อเปลี่ยนความเชื่อของเราจากเดิมที่กลัวว่าไม่มีคนดูไลฟ์สดเรา เป็นเป็นความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ นั่นก็คือวิธีวิธีการแก้นะคะและทางออกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังเป็นมือใหม่อยู่ วันนี้นะคะเตือนเป็นกำลังใจให้ เตือนก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อนค่ะ ที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาออกหน้ากล้อง ไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดค่ะ แต่วันนี้นะคะ การทำซ้ำเท่านั้นค่ะ มันคือคำตอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ